ครับขอเชิญทั้งสี่ท่านรับพานจตุปัจจัยดอกไม้ธูปเทียนยกขึ้นจบนะครับเมื่อจบเสร็จแล้วก็นำถวายแด่พระคุณเจ้าขอเรียนเชิญได้เลยครับสาธุสาธุสาธุครับขอกราบขอบพระคุณทั้งสี่ท่านนะครับมาณโอกาสนี้ครับสำหรับช่วงนี้นะครับขอเรียนเชิญคณะเจ้าภาพนะครับบุตรธิดาหลานและ ท่านผู้มีเกียรติ
วาริวหาปูราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุหังคิปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติรโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอคาสิเมอคาสิเมยาติมิตาสขาจะเมเปตานะทักขินังทัชชาปุเพกตมนุตตรังนยรุณังขายเอวังติขันติยาตโยอายัญจะโหทักขิจกตาอุลาราภลัญจะภิกขุนมนุปทินนังตุมเหหิปุญญังปสุตังอนัปปกันติภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตะโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสตาโสถีภวันตุเต
สา